ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องหุ้นอเมริกาช่องที่จะมาวิเคราะห์หุ้นให้ฟังง่ายๆครับสำหรับครั้งนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับหุ้นที่คนไทยรู้จักกันดี นั่นก็คือหุ้น Grab ครับผม เบื้องหลังแอปเรียกรถที่เราใช้ใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ยจริง ๆ แล้วมันคือภาพที่ใหญ่กว่านั้นมากเลยนะครับกับการเป็นซูเปอร์แอปที่กำลังเติบโตแบบน่าจับตาสุดๆ เราจะมาดูกันครับว่ามีอะไรซ่อนอยู่หลังตัวเลข แล้วอนาคตของเขาจะเป็นยังไงต่อไป คือหลายคนเนี่ยอาจจะรู้จัก Grab ว่าเป็นแค่แอปเรียกรถ หรือว่าแอปสั่งอาหารใช่ไหมครับ แต่ภาพที่แท้จริงของเขาคือการเป็นซูเปอร์แอปของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยนะ ซึ่งโมเดลธุรกิจทั้งหมดเนี่ยมันตั้งอยู่บน สาม เสาหลักที่เชื่อมกันเป็นระบบนิเวศขนาดใหญ่เลยครับ นั่นก็คือ Mobility หรือการเดินทาง Deliveries หรือการจัดส่ง และสุดท้ายคือ Financial Services หรือบริการทางการเงินนั่นเองครับ โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มเจาะลึกกันที่ตัวเลขผลประกอบการล่าสุดกันเลยดีกว่า เพราะมันไม่ใช่แค่ตัวเลขเฉยๆนะครับ แต่มันเหมือนเป็นบทสรุปเรื่องราวการเติบโตที่กำลังเร่งเครื่องของ Grab ในตอนนี้เลย ตัวเลขแรกที่ต้องจับตากันเลยก็คือบวก ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ครับ นี่คือการเติบโตของ จี เอ็ม วี หรือว่ายอดคำสั่งซื้อรวมในธุรกิจ Delivery เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้านะครับ ซึ่งการที่ธุรกิจหลักที่เหมือนเป็นหัวใจของบริษัทเนี่ยโตได้ในระดับนี้ โอ้โห ถือว่าเป็นสัญญาณบวกที่แข็งแกร่งมากๆเลยครับ แต่การเติบโตเนี่ยไม่ได้มีแค่ยอดขายนะครับ สิ่งที่น่าทึ่งยิ่งกว่านั้นก็คือความสามารถในการทำกำไรครับ ดูจากตัวเลข adjusted EBITDA ซึ่งเป็นวิธีวัดกำไรจากการดำเนินงานหลักของบริษัทเนี่ยพุ่งสูงขึ้นถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว นี่มันแสดงให้เห็นเลยนะว่า Grab ไม่ได้แค่ใหญ่ขึ้นอย่างเดียว แต่ยังบริหารจัดการต้นทุนได้ดีขึ้นมาก ๆ ด้วย และตัวเลขที่ผมว่าอาจจะสำคัญที่สุดเลยก็คือตัวนี้ครับ สองร้อยยี่สิบเก้า ล้านดอลลาร์ นี่คือกระแสเงินสดอิสระที่บริษัทสร้างได้ในรอบ สิบสอง เดือนล่าสุด เป็นข้อพิสูจน์เลยครับว่าธุรกิจของ Grab ไม่ได้โตแค่ในกระดาษนะ แต่กำลังผลิตเงินสดจริง ๆ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของธุรกิจที่แข็งแกร่งเลยครับ สิ่งที่ทำให้นักลงทุนตื่นเต้นเนี่ยไม่ใช่แค่การเติบโต แต่คือการเร่งตัวของการเติบโตครับ จะเห็นเลยว่าอัตราการโตของธุรกิจ Delivery เนี่ยกระโดดจาก สิบหกเปอร์เซ็นต์ในไตรมาสแรก มาเป็น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ในไตรมาสที่ สอง ซึ่งโมเมนตัมแบบนี้แหละครับ คือสิ่งที่ตลาดกำลังมองหาอยู่เลย แล้วอะไรล่ะ ที่เป็นพลังขับเคลื่อนอยู่เบื้องหลังตัวเลขสวยๆ เหล่านี้คำตอบก็คือจำนวนผู้ใช้งานที่มีการใช้จ่ายจริง ๆ ในแต่ละเดือนหรือ M U T Us ที่เพิ่งทำสถิติสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์ไปเลยครับ เพราะว่ายิ่งมีคนเข้ามาใช้จ่ายในแอปมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งทำให้ทั้งระบบนิเวศของ Grab แข็งแกร่งขึ้นเท่านั้นครับ คำถามที่น่าสนใจต่อมาก็คือ แล้ว Grab เขาทำได้ยังไง อะไรคือกลยุทธ์เบื้องหลังที่ทำให้ตัวเลขการเติบโตที่น่าทึ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้ หัวใจของกลยุทธ์เลยนะอยู่ที่คำว่า affordability หรือการทำให้บริการเข้าถึงง่าย ในราคาที่ทุกคนจ่ายได้ ซึ่ง ซี อี โอ ของ Grab ก็ย้ำเลยว่าในภาวะเศรษฐกิจโลกที่ไม่แน่นอนแบบนี้ การเข้าถึงได้เนี่ยกลายเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดเลยครับ และเขาก็ทำให้มันเกิดขึ้นจริงผ่านนวัตกรรมที่ตอบโจทย์หลาย ๆ ด้านเลยครับ อย่างคนที่มองหาความคุ้มค่า ก็มีตัวเลือกแบบประหยัดหรือ Saver Options สำหรับลูกค้าประจำโปรแกรมสมาชิก Grab Unlimited ก็ช่วยให้ทุกอย่างถูกลงไปอีก แล้วก็ยังเพิ่มขนาดออเดอร์ด้วยการให้สั่งอาหารและของชำพร้อมกันในออเดอร์เดียวได้ ซึ่งทั้งหมดนี้แหละครับที่ดึงคนให้เข้ามาอยู่ในระบบมากขึ้นเรื่อยๆ กลยุทธ์ทั้งหมดนี้มันคือการหมุนวงล้อที่ทรงพลังมาก ๆ ที่เรียกว่า Ecosystem Flywheel ครับ มันคือวงจรที่เมื่อเริ่มต้นแล้วเนี่ย มันจะขับเคลื่อนตัวเองไปข้างหน้าได้เรื่อย ๆ เลยนะ ยิ่งมีบริการที่คุ้มค่าก็ยิ่งดึงดูดผู้ใช้งานได้มากขึ้น พอผู้ใช้มากขึ้น คนขับก็มีงานมีรายได้เพิ่มขึ้น แพลตฟอร์มก็เสถียรขึ้น และสุดท้ายก็ดึงดูดผู้ใช้เข้ามาอีก เป็นวงจรที่แข็งแกร่งขึ้นเรื่อย ๆ เลยครับ ลองไล่ดูทีละขั้นกันนะครับ มันเริ่มจากการเสนอบริการในราคาที่เข้าถึงได้ ซึ่งก็จะดึงดูดผู้ใช้ให้หลั่งไหลเข้ามา พอมีผู้ใช้เยอะ คนขับก็มีงานตลอดเวลา รายได้ก็เพิ่มขึ้นถูกไหมครับ มันก็เลยทำให้แพลตฟอร์มมีคนขับพร้อมให้บริการตลอดเวลา และความน่าเชื่อถือนี้เองครับ ที่ดึงดูดผู้ใช้หน้าใหม่เข้ามาอีก วนซ้ำและเติบโตไปเรื่อย ๆ แบบนี้เลย แต่แน่นอนครับว่าไม่มีเรื่องราวการเติบโตไหนที่ไม่มีความท้าทาย เหรียญมันมี สอง ด้านเสมอ เรามาดูอีกด้านหนึ่งของ Grab กันบ้างดีกว่า ว่ามีอะไรที่เป็นความเสี่ยง แล้วก็ต้องจับตามองกันบ้าง ในมุมมองของนักลงทุนตอนนี้เนี่ยแบ่งออกเป็น สอง ฝั่งชัดเจนเลยครับ ฝั่งที่มองบวกหรือฝั่งกระทิง ก็จะชี้ไปที่การเติบโตที่เร่งตัวขึ้น นวัตกรรมใหม่ๆ แล้วก็สถานะการเงินที่แข็งแกร่ง แต่ในทางกลับกัน ฝั่งที่มองลบหรือฝั่งหมี ก็จะกังวลเรื่องการแข่งขันที่ดุเดือด ต้นทุนโปรโมชั่นที่เพิ่มขึ้น แล้วก็ความเสี่ยงจากเศรษฐกิจโดยรวมครับ ถ้าเจาะลึกลงไปอีกนิด ความเสี่ยงหลักๆ มีอยู่ สอง ข้อครับ หนึ่ง คือ การที่ต้องใช้เงินอัดโปรโมชั่น ส่วนลดต่างๆ เพิ่มขึ้นเป็นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ของยอดขายเลยนะ เพื่อสู้กับการแข่งขันที่รุนแรง และ สอง คือ ความเสี่ยงด้านเครดิตจากการปล่อยสินเชื่อที่โตเร็วมากๆ ซึ่งอันนี้อาจจะเป็นปัญหาได้ถ้าเศรษฐกิจเกิดชะลอตัวขึ้นมา เมื่อเราเข้าใจภาพปัจจุบันและความเสี่ยงแล้วคำถามต่อไปก็คือ แล้วอนาคตของ Grab ล่ะ จะเป็นยังไง ก้าวต่อไปที่พวกเขากำลังจะเดินคืออะไร ดูเหมือนว่าเครื่องยนต์ขับเคลื่อนการเติบโตตัวต่อไปก็คือบริการทางการเงินครับ จะเห็นได้จากการเติบโตของพอร์ตสินเชื่อนะ จากประมาณ เจ็ดร้อยแปด ล้านดอลลาร์ณสิ้นไตรมาส สอง ตั้งเป้าว่าจะทะยานเกิน หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ภายในสิ้นปีนี้เลยทีเดียวครับ เดี๋ยวเขาก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนมาก ๆสำหรับธุรกิจนี้นะครับ นั่นก็คือการทำให้ธุรกิจการเงินไปถึงจุดคุ้มทุนให้ได้ภายในครึ่งหลังของปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งถ้าทำได้สำเร็จเนี่ยก็จะเป็นอีกหมุดหมายที่สำคัญมาก ๆ ของบริษัทเลยครับ แต่ถ้าเรามองข้ามช็อตไปอีกขั้นหนึ่งเลยนะ สู่ภาพอนาคตที่ไกลกว่าเดิมคำถามใหญ่ที่กำลังจะเปลี่ยนโลกของการเดินทางก็คือ รถยนต์ไร้คนขับ และแน่นอนว่า Grab ก็กำลังจับตาดูเกมนี้อย่างใกล้ชิดเหมือนกัน แล้ว Grab จะชนะในเกมนี้ได้ยังไง
คือเขามีข้อได้เปรียบที่ไม่เหมือนใครเลยครับ มันไม่ใช่แค่เรื่อง partner หรือเทคโนโลยีนะ แต่คือการนำทุกอย่างมารวมกันได้ ทั้งเครือข่ายผู้ใช้ที่ใหญ่พอที่จะทำให้รถยนต์ไร้คนขับวิ่งได้คุ้มค่า ความน่าเชื่อถือของแบรนด์ที่สร้างมานาน และที่สำคัญที่สุดเลยคือข้อมูลแผนที่และความเข้าใจในระดับท้องถิ่น ซึ่งเป็นสิ่งที่คู่แข่งระดับโลกสร้างตามได้ยากมากๆครับ และทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่นักลงทุนทุกคนต้องตอบด้วยตัวเองครับ เมื่อเราชั่งน้ำหนักระหว่างความเสี่ยงและการแข่งขัน กับการเติบโตที่กำลังเร่งตัวขึ้นและโอกาสในโลกอนาคตแล้วเนี่ย หุ้น Grab ในวันนี้คือโอกาสการลงทุนที่น่าสนใจในราคาที่เหมาะสมแล้วหรือยัง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังในวันนี้ แล้วมาอัปเดตข่าวสารการลงทุนกันใหม่ในช่องหุ้นอเมริกาครับผม